โอ้ทางนี้ปั้นข้าวแล้วสีข้าวแล้ว แล้วก็ไปบายให้เนาะทางพุ่น พูดนะครับไกลๆพุ่นเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วเด้อทางนี้นะครับ เกี่ยวหลายหม้องแล้ว อืม กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ยมราช อ่า เดี๋ยวก็สิได้เกี่ยวกันเมื่อแล้วล่ะนะครับทางนี้เข้าใหญ่ไปแล้วนะเป็นมากเป็นรวงไปแล้ว รอมือเกี่ยวอย่างเดียวบัดนี้ อันนี้ออกไปตรงเส้นตลาด นะครับตลาด เอี่ยงกับฮู้เริ่มซื้อแล้วอยู่ยมราชนะครับเป็นตลาดสดใหญ่ อยู่ข้างหน้านี้ อันนี้ก็เป็นขัว จักขัวหยัง เออ บูจักหยังจักอย่าง เออเออ
บ่แม่นสายน้ำ
ตอนนี้นะอยู่ตลาดนะครับผม พุทธวังยมราช พุทธวงศ์นะแม่นวังว่าผิด เดี๋ยว รถหลายขนาดพี่น้องตอนนี้ รถกำลังหลายเลยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนมีหยังขาย บ่ได้มาดนแล้ว เพิ่งเพิ่งได้มาทางนี้ <laughs> โอ้ เนี่ยของกินเนาะ มีกับข้าวนะครับมีกับข้าวมีผลไม้มีหลายอย่างเลยมีพวกน้ำพร้อม ตลาดสด นะครับ ตลาดสดพุทธวงศ์ นี่ทางนี้ก็เป็น ขายพวกของผักขายของสดคือกันทางนี้อะไรไปเข้าไปข้างในกันเนาะ นี่ โอ้ อาจจะได้ยินเสียงเพลงเด้อบางช่วง อาจจะได้ตัดออกเพราะมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์เข้ามา อือหือ โอ้เบิ่งก่อนนี่ เอา ใหญ่ขนาดเลย นี่นะครับ โอ้ ในตลาดก็ตอนนี้คนหลายขนาดนะครับ ตอนนี้ก็ช่วง แรงแล้วคนก็เลยเริ่มมาซื้อของเฮ็ด เฮ็ดเมื่อเฮ็ดกินเนาะนี่ เอ่อ พวก ส่วนมากเป็นพวก ผักนะครับทางนี้เป็นผักหลายขนาด เคยมากับลุงปีเตอร์นะช่วงหนึ่งนะ โอ้ โอ้ อาหารสำเร็จบ่ค่อยมีปานใดเนาะ นี่อันนี้ก็น่าจะมีพวกตัวนี้นี่มีพวกไส้กรอก ลูกชิ้น เนี่ย ร้านกับข้าวที่สำเร็จก็มีแค่เนี้ยพวกปิ้งย่างปิ้งย่างแถวนี้เนาะ เนี่ย ข้างในก็มีพวกเสื้อผ้าเนาะมันเบิดมองไปแล้วบัดนี้พี่น้อง อ่ะ เมื่อกี้นะครับ ในตลาดว่าจะหา กับข้าวสำเร็จนะครับวันนี้ไม่มีนะครับผมเพิ่นน่าจะบ่ได้มีช่วงแรงเนาะมีแต่ เฮ็ดแบบเอาไปเฮ็ดเอากินเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดินทางไปต่อบัดนี้ ขนมขนมเร็ว มาขนมขนม <laughs> นี่อ่ะแจกขนมเด็กน้อยอ่ะสบายขอบใจ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> หล่นแล้ว <laughs> อ่ะ
ใจ
โดย แจกขนมเด็กน้อยอ้าว อ่ะ โอเคนี่อ่ะ <laughs> เด็กน้อยน่ารัก เห็นเพิ่น ซื้อมาแต่เมื่อวานแล้วขนม จะเสียไปแจกใส่มาแล้วบ่เออ
ตกมาเลย
เอาเด็กน้อยมาแล้ว เอาขนม
แล้วคันนี้กระบ้าเมกเนี่ย
อืมขอบใจบ่อ่ะ นี่ คนละสองห่อ อ่ะโอเค ได้แล้ว เหลือเท่าไหร่นะเหลือเหลือสี่ห่อ <laughs> เดี๋ยวไปให้เด็กน้อยต่อก่อน เหลือสี่ห่อ เอาขนมไปให้น้องน้องๆก่อน นี่ ตรงนี้มี มีหนึ่งคน เด็กน้อยเนาะเป็นน่ารักอ่ะ ขนมขนม โอ้น่าเรียนมา <laughs> บาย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 แน่เด้อ บายบายเป็นอยู่บ่ ใส่บายบายบ่เป็น <laughs> บ่ได้สอน อืมโอเคไปแล้ว อ่ะ เนี่ยก็ หมด ไปแล้วหลายห่ออยู่นะ ซื้อไปเมื่อวาน ประมาณสี่สิบพันนะครับ หรือห่อห่อละหนึ่งพันกีบนะครับก็ ประมาณสัก เป็นไทยก็ประมาณห่อละสองบาทประมาณนั้นเนาะ ซื้อเมื่อวานก็สี่สี่สิบพันหรือสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นกีบ แต่ก็ยังไม่หมดนะยังแบ่งไปอยู่ใต้เบาะรถอยู่ บรรยากาศ บรรยากาศเบื้องหมูครับหมู หมูหมูหมู หมูหมู <laughs> หมูใหญ่ขนาดเลยย่างเล่นตามบ้านอยู่ครับหมูแถวนี้ ตอนนี้อยู่ริมโขงนะครับนี่ ตรงข้ามนครพนม โอ้เส้นนี้ยังไม่เคยมานะครับ น่าจะร่มเย็นดีเนาะทางนี้ ริมโขงนะครับจะมีพวกร้านอาหารเยอะมาก เงินเก่างามนะ โอ้คันหลังด้วย คันหลังด้วย เออ อืม นี่ ริมโขง เมื่อยามเย็นนะครับ เราจะเห็นพวกร้านอาหารเนาะเยอะมากเลย โอ้โหข้างหน้าก็มีร้านขายของกินนะครับริมโขง นี่นั่งบ่แม่นเนาะบ่แม่นขายของกินก็จะเฮ็ดเรือ <laughs> เจ้ามีเรือมื้อนี้ มาเมื่อกี้เห็นเหมือนมีการจัดงานนะครับอาจจะจัดงาน ช่วงไหลเรือไฟหรือเปล่าเขาเลยเอาของมาวางขายนะ อืม อืม นี่ มาสุดที่วัดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ท่าแขกนะอันนี้ออกมาจากตัวเมืองแล้ว เป็นอุโมงค์ต้นไม้งามดี เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปไส เห็นยังจอดก็อยากจังจอดนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน บ้าน ท่าแขกใต้บ่ บ้านท่าแขกใต้บ่เขียนกินนี่ ก็ยังเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่เนาะแถวนี้ กลางคืนมาถนนเส้นนี้นะครับมีไฟสว่างนะครับ เบิ่งเบิ่งแต่ข้างๆทาง โอ้ตอนนี้อยู่ริมโขงนะครับ แถวๆอะไรนะเขาเรียก ที่มีพระธาตุนะครับ พระธาตุเมืองเก่าหรือเปล่าชื่อจ้าจำไม่ผิดนะครับตรงโน้นนะครับ เพิ่งมาถึง ดูก่อนว่า เรา ต้องเข้าไปยังไงนะครับ เดี๋ยว ออกไปข้างนอกก่อน ไม่เคยมานะครับพระธาตุเมืองเก่า นี่มีต้นโพใหญ่นะ ตรงนี้ ลานจอดรถกว้างนะครับ ตรงนู้นจะมีเป็นบ้าน เขาเรียกบ้านทรงลาวเนาะเวลามีงานนะครับก็จะมี ชุดมีอะไรให้เช่าถ่ายรูปอะไรแบบนี้เนาะทางนู้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าเนาะ อยู่เมืองท่าแขกนะครับ ออกมานอกเมืองนิดนึงนะครับไม่ไกล โอเคตอนนี้เข้ามาในบริเวณ พระธาตุนะครับ ก็มาหลายครั้งนะครับยังไม่เคย เข้ามาเคยแต่ผ่าน แต่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะครับ เป็น บริเวณ รอบๆก็เป็นพื้นที่กว้างๆนะครับเป็น ทุ่งหญ้าข้างๆมีจุดให้เรานั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุเนาะ เดี๋ยว อาจจะพาเข้าไปดูเนาะ คือวัดที่นี่นะครับ ถ้าผู้หญิงนะครับจะมาก็ต้อง มีผ้าถุงนะครับ ที่ลาวคือถ้าเกิดไม่มีผ้าถุงก็เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้เลย อ่าชื่ออะไรนะ วัดพระธาตุศรีโคดตะบองนะครับเออประมาณนั้น นี่ครับ ตอนนี้ช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกพอดี เนาะ โอ้ดูข้างๆข้างหลังจะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับ อยู่ครึ่งพระธาตุ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่นี่ ตรงนู้นก็กำลังทำความสะอาด ทำความสะอาด หลังคานะ หลังคามัน โดนฝนโดนอะไรไปนานๆเป็นตะไคร่น้ำนะครับผมตะไคร่ไม่ตะไคร้ <laughs> เป็นตะไคร่ แล้วมันจะเป็นดำๆเนาะก็เลยนี่คือทำความสะอาดนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศที่นี่ มีต้นโพอีกนะครับมีทั้งนอกวัดแล้วก็ในวัดเนาะ นี่ฮะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ติดกับริมโขงนะครับ เป็นพระธาตุที่สวยนะครับอยู่ริมโขงเนาะ สวยงามสะอาดตานะครับผมคนไม่เยอะนะครับค่อนข้าง เงียบนะครับ ไม่ถึงว่าเงียบเพราะว่าอันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ <laughs> ดูข้างบน อย่าง สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูริมโขงฝั่งนี้ก่อนเนาะ พระอาทิตย์ตก นะครับกระทบน้ำ นี่ฮะ ริมโขง ฝั่งนครพนมนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งนี้ก็ยังสวยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นแสงสะท้อนกับพระอาทิตย์นะครับ เห็นเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีทอง ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ตรงพระธาตุ พระธาตุศรีโคดตะบองนะครับ ตอนเปิดคลิปเข้ามาผมพูดผิดนะครับ ตอนเข้ามาผมผมพูดพระธาตุเมืองเก่า <laughs> บรรยากาศข้างบนก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงาม เป็นพระธาตุที่อยู่แบบมานานนะครับผมคู่บ้านคู่เมืองของท่าแขกนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบเสมาเนาะเขาเรียกนะครับ ใบเสมาโบราณ อ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับที่พระธาตุนะครับผมศรีโคดตะบอง เมืองท่าแขกนะครับ ออกมาจากตัวเมืองนิดเดียวนะครับไม่ไกลเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ